สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ ค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะ จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ที่ต่อจาก EP ที่ 1 เกี่ยวกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะ EP ที่ 2 ก็จะเป็นกระบวนการหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นะผู้สอนก็อาจารย์สุกาญจนาอ้นบางใบนะคะ ค่ะ มาดูกระบวนการหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ เรามาดูว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรจำได้ไหมคะ ค่ะ ใน EP ที่ 1ที่ครูได้กล่าวไว้วิทยาศาสตร์ก็คือการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราได้มาจาก อะไรบ้างนะคะ ก็คือได้มาจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และกระบวนการหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ดังนั้นความรู้ทางวิทยาศาสตร์เราได้มาจากไหนคะ ค่ะ ได้มาจากข้อเท็จจริง หลักการ หลักการตั้งมาเป็นกฎนะคะ กฎแล้วก็สร้างเป็นทฤษฎีนะคะ ส่วนกระบวนการหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และเจตคติทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวในหน่วยนี้นะคะ EP นี้เราจะมาเรียนวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร นะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร ถ้าเห็นจากรูปเนี่ยก็จะเป็น บอกได้ว่าเอ๊ะมันเป็นวิธีการทดลองนะคะ ดังนั้นเรามาดูวิธีการทางวิทยาศาสตร์ก่อนนะ ก็คือเป็นกระบวนการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างมีแบบแผนมีขั้นตอนที่สามารถปฏิบัติตามได้ เพื่อให้ได้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องแม่นยำและเชื่อถือได้ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ จะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือการระบุปัญหา การระบุปัญหาเนี่ยก็คือเราจะใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นักศึกษารู้ไหมคะคืออะไร ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ก็ได้แก่อะไรบ้างคะ ประสาทที่ 1 คือตา นะคะ ประสาทที่ 2 ก็คือหู ประสาทที่ 3 คือจมูกนะคะ ประสาทสัมผัสที่ 4 ก็คือลิ้น และสุดท้ายก็คือผิวสัมผัสนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลจากการสังเกตนะ สังเกตนำไปสู่การสงสัยนะ แล้วนำไปสู่การระบุปัญหานะคะ เมื่อระบุปัญหานะเกิดขึ้น เราจะต้องมีขั้นตอนที่ 2 ก็คือขั้นอะไรคะ ตั้งสมมุติฐานนะ การตั้งสมมติฐานเนี่ยก็เป็นการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้า ดังนั้นการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าเนี่ยจะต้องนำไปสู่กระบวนการทดลองก็คือขั้นที่ 3 นะคะ พอการทำการทดลองก็ต้องมีขั้นที่ 4ก็คือการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลนะคะเมื่อรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องมีขั้นตอนที่5คืออะไรคะ ขั้นสรุปผลการทดลอง นะคะ มาดูขั้นตอนแรกเลยก็คือขั้นตอนที่1การระบุปัญหาเห็นไหมคะก็คือการที่เราสงสัยโดยการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5นะดังนั้นการระบุปัญหาเนี่ยมันจะนำไปสู่ความต้องการที่จะหาคำตอบของสิ่งที่สงสัย นะคะตัวอย่างมาดูตัวอย่างเห็นไหมตัวอย่าง เราสังเกตว่า ถ้าเราใช้ตาสังเกตเราจะเห็นขณะที่เรารินน้ำอัดลมเนี่ยมันจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้น นะคะนี่คือสิ่งสงสัยว่าฟองแก๊สเกิดขึ้นได้อย่างไร นะ และสองเมื่อเราดื่มเข้าไปเราใช้ลิ้นสัมผัสเรามีความรู้สึกว่าทำไมคะ มันซ่า นะนี่คือสิ่งที่เราสงสัยดังนั้นการที่เราสงสัยตรงนี้เราจะต้องไปสู่กระบวนการขั้นที่2ก็คือการตั้งสมมติฐานนะคะมาดูอันที่2ทำไมลูกโป่งมันลอยได้ขณะที่เรายังไม่เป่าลูกโป่งวางอยู่กับพื้นนะไม่สามารถลอยได้แต่เราเป่าลมเข้าไปปุ๊บทำไมลูกโป่งมันถึงมีน้ำหนักเบาและลอยได้ นะเห็นนะอันนี้คือสิ่งที่เราสงสัยนะคะเป็นการระบุปัญหาดังนั้นเราจะไปสู่ขั้นตอนที่2ก็คือการตั้งสมมติฐานนะการตั้งสมมติฐานคือการสร้างคำอธิบายหรือคาดการณ์คำตอบล่วงหน้า เป็นแนวทางในการสำรวจหรือการทดลอง นะคะ ค่ะต่อมาขั้นตอน ที่3เมื่อทำ ระบุขั้นตอนการตั้งสมมติฐานเรียบร้อยบอกแล้วว่าการตั้งสมมติฐานจะต้องนำไปสู่การทดลองนะคะในการทดลองเราจะต้องหาคำตอบของปัญหาเพื่อพิสูจน์ว่าสมมติฐานที่ตั้งไว้เป็นจริงหรือไม่นะคะค่ะในขั้นตอนที่3นะเราจะต้องมาออกแบบการทดลองในการออกแบบการทดลองก็คือเราจะต้องกำหนดตัวแปรทั้งหมด3ตัวแปรด้วยกันนะคะคือตัวแปรต้นหรือเรียกว่าตัวแปรอิสระ ตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมนะคะตัวแปรต้นก็คือตัวแปรที่กำหนดขึ้นมาเพื่อสำรวจและหาคำตอบจากการทดลองอย่างเช่นตัวอย่างง่ายๆเลยเราจะทดลองเรื่องปัจจัยของแสงที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ตัวแปรต้นก็คือแสงเพราะ เป็นการสำรวจนะว่าเอ๊ะถ้าต้นไม้ มัน ได้รับแสง มันจะเจริญเติบโตได้ดีกว่า ต้นไม้ที่ไม่ได้รับแสง นะคะ ดังนั้นแสงเลยเป็นตัวแปรต้นที่เรากำหนดขึ้นเพื่อจะสำรวจหรือหาคำตอบการทดลองต่อมาตัวแปรตาม คืออะไรคะตัวแปรตามผลที่ได้จากการ ตั้งเนื่องมาจากตัวแปรต้น ผลนะมาจากตัวแปรต้นก็อย่างเช่นอะไรนะที่เราปัจจัยของแสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชดังนั้นแสงเป็นตัวแปรต้นผลที่เกิดจากการ เกิดได้รับแสงก็คือการเจริญเติบโตดังนั้นการเจริญเติบโตเป็นตัวแปรตามนะคะ และอีกอันหนึ่งคือตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งอื่นๆที่อยู่นอกเหนือตัวแปรต้นแต่อาจมีผลต่อตัวแปรตามจึงต้องทำการควบคุมอย่างเช่นนะเราจะจัดต้นไม้ดังนั้นเราปัจจัยศึกษาเรื่อง แสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชดังนั้นพืชจะต้องแบ่งออกเป็น2กระถางหรือ2กลุ่มนะแต่ว่าพืชจะใช้ต่างชนิดกันไม่ได้ เราจะต้องควบคุมนะก็คือใช้พืชชนิดเดียวกัน นะคะ พืชชนิดเดียวกันดินก็ต้องดินชนิดเดียวกัน และอะไรอีกคะให้ปริมาณน้ำก็ต้องให้เท่ากัน นี่คือเป็นการควบคุมเพื่อ ให้ผลที่ได้จากการทดลองเนี่ยผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะ เมื่อออกแบบการทดลองนะกำหนดตัวแปรเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาเข้าสู่การปฏิบัติการทดลองนะคะการปฏิบัติการทดลองก็เป็นการดำเนินการทางวัสดุอุปกรณ์ดังนั้นเราจะต้องมาจัดอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะตลอดจนสารเคมีที่เราจะใช้ในการทดลองนะ ต่อมา การบันทึกผลการทดลองขณะที่เราทำการทดลองเนี่ยเราจะต้องบันทึกผล นะการทดลองซึ่งผลที่เราได้เนี่ยเราได้มาจากการสังเกตได้มาจากการวัดหรือทักษะอื่นๆส่วนใหญ่นะผลที่เราบันทึกเนี่ยเราจะบันทึกในรูปแบบของตารางหรือการเขียนบรรยายนะการเขียนบรรยาย เมื่อเข้าสู่กระบวนการทดลองดำเนินการทดลองเสร็จเรียบร้อยจดบันทึกผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาขั้นตอนที่4คือการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลดังนั้นการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลก็คือการนำข้อมูลจากการสำรวจหรือทดลอง มาวิเคราะห์ มาแปลความหมายและสร้างคำตอบอธิบายข้อมูลเหล่านั้น นะคะขั้นตอนที่4และสุดท้ายคือ ขั้นสรุปผลการทดลองนะขั้นสรุปผลการทดลองก็คือสรุปผลที่ได้จากการทดลองว่าสมมุติฐานที่ตั้งไว้ถูกต้องหรือไม่ ถ้าทดลองแล้วไม่เป็นไปตามสมมติฐานเราจะต้องมีการกำหนดตัวแปรใหม่เกิดขึ้นแล้วดำเนินการทดลองใหม่นะคะค่ะอันนี้เป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปนะเราจะมาเรียนเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะซึ่งจะมีทั้งหมด13ทักษะโดยแบ่งเป็นทักษะขั้นพื้นฐาน8ทักษะและทักษะขั้นผสมนะก็คือ5ทักษะนะคะ